นี่คือ สาม เคล็ดลับที่คนรวยใช้ในการทำธุรกิจครับ จากการที่ผมศึกษาชีวิตคนรวยประสบความสำเร็จมาเยอะ แล้วผมเองก็มีเพื่อนที่เป็นคนรวยเนี่ยนะฮะผมสรุปว่าเขามี สาม อย่างร่วมกันครับ อย่างแรกครับก็คือเขาไม่ mindset ของการไม่ล้มเลิกนะฮะคนรวยเนี่ยจะไม่กลัวการล้มเหลวนะฮะหลายๆคนเนี่ยคิดว่าการทำธุรกิจการทำงานมันจะราบรื่นนะฮะจริงๆไม่จริงเลยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะเจอความล้มเหลวมากกว่าความประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คนรวยเนี่ยเวลาเจอความล้มเหลวหลายๆครั้งเนี่ยเขาจะไม่ล้มเลิกท้อถอย เขาจะเอาตรงนี้เป็นบทเรียนนะครับเป็นประสบการณ์ในการต่อยอดธุรกิจเดิมหรือในแง่ของการทำธุรกิจใหม่นะครับคนรวยบางคนเนี่ยนะฮะทำธุรกิจมีแปดเก้าอย่างแล้วก็ล้มเหลว แต่พอธุรกิจที่สิบเนี่ยทำขึ้นมาแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ แค่ธุรกิจเดียวก็สามารถเอาชนะธุรกิจที่ผ่านมาทั้งหมดได้เลยนะครับ ข้อที่สองครับคนรวยเนี่ยจะจับกระแสว่าช่วงนั้นเนี่ยอะไรเป็นที่ตลาดต้องการคนต้องการอะไรแล้วเขาก็ทำมาเป็นคนแรกๆเลยนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างอย่าง อเมซอน ดอท คอม นะฮะเมื่อประมาณสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นคนแรกๆที่ทำในแง่ของธุรกิจการส่งหนังสือขายออนไลน์ทั่วโลกเลยนะครับและหลังจากนั้นพอประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ต่อยอดธุรกิจด้วยการขายสินค้าอย่างอื่นด้วย ทุกวันนี้ถ้าเกิดใครเข้าเว็บไซต์ อเมซอน ดอท คอม เนี่ยจะเห็นว่าเขามีสินค้าอย่างอื่นนอกจากหนังสือมี Amazon Prime Video ด้วย หรือเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเขาก็ก้าวเป็นคนแรกๆอีกในแง่ของการทำธุรกิจ ไอ ที ในแง่ของการทำ Public Cloud นะครับแล้วพอเขาทำแล้วประสบความสำเร็จนะฮะค่ายอื่นก็ค่อยทำตาม ทุกวันนี้เขาก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับแซงหน้าแซงหน้า Microsoft แล้วก็แซงหน้าตัว Google Cloud ด้วยนะครับอย่างช่วงนี้ธุรกิจที่ประสบเอ่อที่เป็นเทรนด์เนี่ยก็คือจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจเรื่องสุขภาพพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะศึกษาตลาดแล้วก็จับกระแสเป็นคนแรกๆในการเข้าทำธุรกิจพวกนี้นะครับข้อที่สามนะครับผมนะฮะคนรวยนะฮะจะแวดล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมสังคมที่ดีนะครับคนรวยเนี่ยเขาจะเลือกคบเพื่อนนะฮะเขาจะเลือกคบเพื่อนที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนที่ประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับเคยมีคนกล่าวไว้ว่านะฮะคุณจะเป็นเหมือนเพื่อนสนิทห้าคนที่คนคบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนนี้คุณมีเพื่อนหรืออะไรที่อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่ามีส่งเสริมชักชวนคุณในแง่ของการประสบความสำเร็จเนี่ยคุณอาจจะต้องเริ่มคบเพื่อนใหม่นะครับเคยมีคนกล่าวไว้เหมือนกันนะครับว่าจากสถิติเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยให้คุณคบเพื่อนใหม่อย่างน้อยแค่เดือนละหนึ่งคนนะฮะหนึ่งปีคุณก็จะมีเพื่อนใหม่สิบสองคนนะครับหนึ่งคนจากสิบสองคนที่เป็นเพื่อนใหม่คุณเนี่ยจะดึงคุณไปสู่ที่สูงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับของการที่ว่าคุณอาจจะต้องคบเพื่อนใหม่บ้างนะฮะถ้าเกิดเพื่อนปัจจุบันของคุณเนี่ยไม่ได้อำนวยกับการที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับผมนะฮะและนี่คือสามสิ่งที่คนรวยนะครับใช้ในแง่ของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จครับสามารถติดตามผมโค้ชโทนี่นะฮะได้ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ